วันนี้ก็จะมีอ่ะมีดครัวนี่ขายดีขายดีมากเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกฮะ ถ้าคุณไม่คือถ้าคุณเป็นคนทำครัว ไอ้พวกเนี้ย มันคุ้มกับคุณซื้อมีดพับอีกนะ เพราะคุณได้ใช้ทุกวันผมอ่ะใช้ทุกวันเลย แม่งโคตรคุ้มใช้ยันตายอ่ะนะฮะ เปิดติดปิดดับก็หรูแล้วใช่ครับ สูงสุดสู่สามัญแก่แล้วสิ <laughs> แต่ก่อนก็หาแหมเทพๆไว้จัดไปจัดมาจัดชุดต้องมีฐานชาร์จต้องมีแท่นชาร์จมี spare เฮียเต็มไปหมดเลยเงินหมดเป็นหมื่น สุดท้ายท้ายสุด สูงสุดสู่สามัญ ง่ายสุด กดติดปิดดับถ่านหาซื้อได้ทุกที่ไม่ต้องชาร์จจบไปไหนไปสิงคโปร์ไปโปรตุเกสไปอียิปต์ถ่านมีแน่นอน นี่ อ่ะเนี่ยถ้าถามว่ามีดที่คุ้มค่าก็คือมีดครัวนะครับ เพราะว่าเราได้ใช้มันทุกวันเลย ถ้าคุณเป็นคนทำกับข้าวนะ ของผมก็ใช้คุ้มแล้วนะครับ แค่เล่มเดียวอ่ะเราไม่ได้ซื้ออะไรบ่อยด้วยนะฮะแล้วก็มันก็มีตั้งหลายแบบนะ เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับ ก็เป็น เค ไอ เป็นนี่ Stainless Steel High Carbon คุณภาพดีรับคืนรับคืนคมได้ง่าย แล้วก็ใช้งานได้ดีเลยเราเราบางทีเราไม่จำเป็นต้องใช้ วี จี สิบ ก็ได้นะถ้าถ้าคุณไม่ได้เป็นเชฟเป็น chef's table ที่คุณจะต้องออกไปแบบโชว์อะไรมากๆเงี้ย แต่สูงสุดก็ วี จี สิบ แล้วครับ วี จี สิบ ใบมีด อ่าเดี๋ยวต้องเปิดเปิดตารางให้ดูนะฮะ วี จี สิบ ก็จะเป็นเหล็กอีกเบอร์เนี่ย ซึ่งคนคิดค้นมันก็อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นแหละ มันมีมาตั้งนานแล้ว ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไปทำมีดเชฟมีดอะไรด้วย ซึ่งเป็นจะเป็นเหล็กที่มีมูลค่าไง คือต่างประเทศเขาจะเน้นเกี่ยวกับเอ่อ value added ในสินค้าเข้าไป เขาก็เลยคิดผลิตภัณฑ์อะไรออกมานะครับ แล้วเขาก็ใส่สูตร เป็นเป็น high speed carbon เป็นเป็นเหล็กกลุ่ม high carbon นะครับ แล้วก็มีโครเมียมประมาณ สิบสี่ มั้ง แล้วก็มีพวกวานาเดียมมีอะไรพวกนี้ทำให้มันคมแข็งรักษาคมได้ดี ผมถึงบอกไง ถ้าแบบดีกว่าปกติแบบแจ๋วกว่านี้ก็ต้องเป็น วี จี สิบ ปึกขึ้นไป แต่มันก็จะรับคืนคมได้ยากกว่านี้นะ ราคาจะแพงกว่านี้ประมาณ สอง เท่าได้เลยนะครับ เช่น มีเล่มนี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ถ้ามันเสือกเป็น วี จี สิบ นะ แม่งต้องมี สามพัน อ่ะ โอเคไหม แต่มันขายเขาว่าเป็น วี จี สิบ ไง ถามว่าดีไหม ถ้าตังเหลือก็ซื้อไปเถอะ ส่วนใหญ่อ่ะเขาจะเขาจะเขาจะเน้น present งานนะครับ พวก chef's table ที่เขาไปโชว์ไปแล้วเขาจะต้องโชว์มีดโชว์อะไรด้วยถูกไหม เวลาเราเห็นเวลาไปกินอาหารน่ะ นอกจากนอกจากรสชาติจะดีแล้วนะ อันดับแรกเลยนะ เราต้องเห็นก่อน เฮ้ย ตาเราเห็นเนี่ย เป็นไงวะ เฮ้ยเชฟเขามีมาตรฐานดีเว้ย เฮ้ยเขาใช้เครื่องมือที่ดีเว้ยเฮ้ย เหมือนเราไปตามไซต์งานน่ะ ไปเราเป็นวิศวกรเดินไปหยิบครีมหยิบอะไรออกมาหน่อยอ่ะ เป็น multi-tool น่ะ ซึ่งไม่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เอาไปโชว์ถูกไหม เหมือนผมเวลาคุยงานกับลูกค้าก็เอาสไปเดโก้เด็บตูดไปอะ คนเขาก็ดูแล้วก็จะมีเรื่องคุยกันต่อเว้ย วี สิบ เมียไม่ชอบครับ ไม่ได้ ปัญหาเดียวกันนะฮะปัญหาเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นก็เชิญมึงใช้ไปคนเดียวเลยไอ้ครูแว่น เมียก็ใช้อย่างเงี้ย ใช้ดีไอ้มีดนั้นเธอก็เอาไปใช้ของเธอไป ไม่ได้เรื่องห่วยแตกอะไรอย่างเงี้ย นึกภาพออกไหมคนมันทำงานจะหั่นปลาแล้วปลามันเทื่อเขาก็ฟึดฟัดฟึดฟัดใช้ได้แล้วอะเอา วี จี สิบแม่งรับยังไงมันก็ไม่ไม่คมไม่ไม่ ไม่สาแก่ใจบ่าวอ่ะเขาก็ไม่ทำหรอกใช่ป่ะ สุดท้ายกูก็ ยัดยัดซุกซุกไว้เพื่อนมาถามซื้อก็ขายไปกูไม่ใช่ละกูไม่ใช่ละถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละเวลาคุยเวลาโชว์มันจะดูคุณมีค่าตัวสูงแต่งตัวแต่งกายอะไรก็ต้องแต่งให้มันดูดีหน่อยถูกไหมเวลาออกออกงานออกอะไรทำไมเขาถึงใส่สูทกันอ่ะเหมือนกันเลยนะครับทำไมต้องพกปากกาปาร์เกอร์เหมือนกันเลยลักษณะคล้ายๆแบบนั้นอ่ะเออ ก็ก็แค่ถือว่าเป็นนวัตกรรมหนึ่งของมนุษย์แล้วกันและผมจะแนะนำให้คุณซื้อด้วยนะไอ้ บี จี สิบ เนี่ยเพราะคุณจะได้รู้ ไม่ซื้อไม่รู้สักทีอ่ะจริงไม่ซื้อไม่รู้สักทีซื้อแล้วเออได้ซื้อแล้วเว้ยจบไม่งั้นมันไม่จบผมแนะนำให้มันจบซะ นะครับไอ้พวกมีดมีดพับๆอะไรอ่ะผมซื้อมาหมดแล้ว ผมจบแล้วไม่งั้นมันไม่จบพอมีอะไรออกมาใหม่เราก็ต้องอยากรู้เราก็ต้องเอามาวิจัยก่อน แค่นั้นอ่ะแล้วเราก็โอเคมันเป็นแบบนี้เว้ยมันดีไม่ดีไงเราบอกเราบอกเราบอกลูกค้าเราได้เพราะว่าผมไปเจอมาแล้วถ้าพี่เชื่อผมพี่ก็จะประหยัดเงิน แต่ถ้าพี่ไม่เชื่อพี่จงอย่าเชื่อผมพี่ลุยแล้วพี่จะพบคำตอบว่าเออกูมีแล้วนี่หว่า <laughs> เท่านั้นเองครับสัจธรรมมนุษย์อ่ะ ช่วงนี้วอร์มวอร์มเครื่องนะฮะมาเข้าสู่คำถามเพื่อนๆก่อน ใครสนใจสงสัยอะไรก็ลองทักทายมาคุยมาถามกันได้นะครับ กิเลสดับด้วยการซื้อแม่นเลยโยม <laughs> มีกิเลสซะบ้างชีวิตมันจะได้มีสีสันซะบ้างถ้ารู้สึกว่าชีวิตแม่งไม่มีแรงบันดาลใจผมแนะนำให้ไปกู้เงินนะรับรองฮะสดชื่นเลย <laughs> หัวแม่งจะแล่นปี๊ดปี๊ดเลยรับรองฮะรับรองจริงๆนะฮะแต่แต่อย่าไปกู้ไอ้นอกระบบหมวกกันน็อกนะมันโหดเกินไปผมว่ามันโหดร้ายไป เอากู้ธรรมดานี่แหละกู้ให้ได้พอแล้วชีวิตคุณจะมีคุณจะสุขสันต์ขึ้นเรื่อย